สวัสดีครับผมตอนนี้คุณก็จบเกม Minecraft One Piece กันอีกแล้วนะครับอ่าเราก็มาเล่นกันดีกว่านะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับก็ก็ไม่ค่อยว่างกันแหละนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาต่อเอ้ยไม่ใช่มาต่อเรามาเล่นกันดีกว่าครับใน Minecraft Mod One Piece นะซึ่งอันนี้ก็เป็นอ่าเป็น New World ครับผมก็คือเป็นโลกใหม่นะครับก็คือผมเตรียมแบบไว้ไหนวะนี่ไงเป็นอ่าแบบที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับอ่าแล้วก็ mod ใหม่อะไรอีกหลายอย่างเลยนะครับขออธิบายกันก่อนนะเป็น mod damage นะครับเป็น mod เห็นเลือดนะครับอันนี้อันนี้เป็น mod การบังคับเรือนะครับเป็นสร้างเรือเองนั่นแหละนะเป็น mod ที่ผมเอามาแทนไอ้ mod เรือโง่ๆของเรานะครับในอ่าซีรีส์ที่แล้วนะครับอันนี้ craft guide ผมเป็น mod ช่วย craft นะครับอ่าอันนี้เป็น fan mod นะผมเป็น mod แบบ mod เครื่องบินทหารเรือนะไม่รู้มันลงไม่รู้จะลงมาทำไมครับผมเออแต่ก็ลงมาไปก่อนนะเพื่อความสนุกนะครับอันนี้ก็เป็น mod วันพีชแหละขาดไม่ได้นะผมก็คือ mod วันพีชนั่นเองนะครับอ่า หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ mod map นะครับแค่นี้แหละนะครับผมอ่ะ ซึ่ง อันนี้ก็เป็น map ใหม่ที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับในการเล่น New World นะครับแล้วก็อาจจะมีเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยนะครับอ่าแต่ตอนนี้ก็เล่นคนเดียวไปก่อนสัก part สอง part นะครับผมถ้าก็คือผมแอบมาเล่นก่อนนะครับไม่ใช่อะไรนะผมกลัวคนดูรอนานนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในเกมกันดีกว่านะโอเคผมณปัจจุบันนี้ครับแล้วก็เข้ามาสู่ map กันแล้วนะครับอยากจะบอกว่าแบบนี้เป็นแบบที่ผมอ่าโหลดมาจากเว็บนะครับเว็บเว็บหนึ่งครับผมถ้าใครอยากได้ก็อ่าก็ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะครับโอเคครับ ก็คือแบบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับใหญ่มากๆแล้วผมแล้วตรงนี้ผมก็สุ่มเกิดมานะโดยการพิมพ์เอาพิมพ์ slash tp มานะครับเป็นตรงที่ผมสุ่มเกิดมานะครับผม ก็คือแบบนี้ครับมันจะเป็นแบบเกาะสองเกาะนะครับโอเคแล้วผมเกิดตรงไหนของแมปวะเนี่ย โอเคเอาเป็นว่าผมจะตามทางน้ำไปแล้วกันนะครับเอ้ยก่อนไปขอเลือกสายอาชีพก่อนนะครับเป็น human เหมือนเดิมอ่าแล้วก็เป็น private นะครับผมจะไม่อ่าย้ายตัวกิมานะเพราะว่าเพราะว่าผมจะเล่นกับเพื่อนผมด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นการโกงกันเกินไปนะครับผมแล้วเราไปถูกทางป่าวะเนี่ย <laughs> ผมต้องไปทางไหนหลงทางโอเคตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ เออว่ะดูงี้ผมย้ายโดโดริกิไปก่อนดีกว่านะเออถ้าย้ายโดริกิมานี่แบบใช้โซวิ่งสบายเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรผมค่อยเล่นกับเพื่อนเอานะครับอ่ะ แม่เราไม่โกงเพื่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมอ่าขอตัดไม้ก่อนนะครับโอ้โหมาเริ่มต้นใหม่กันแล้วครับใน Minecraft One Piece New World นะครับก็มี mod ใหม่เพิ่มเติมอะไรมาเล็กๆน้อยๆนะผมแล้วทหารเรือเกิดปะวะเนี่ย เอดูไงอ่ะโอเคไม่เล่นนานนะครับเดี๋ยวหลงปุ่มเนี่ยพวกต้นไม้ก็จะแบบก็คือพวกต้นไม้จะเป็นอ่าสิ่งที่คนสร้างแบบเขาสร้างมานะครับก็ถือว่าเป็นแบบที่ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วแล้วก็ถ้าใครอยากได้ตัวเกมนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเป็นตัวเกมที่ผมใช้เล่นอยู่ปัจจุบันนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอตัดไม้ก่อนนะครับได้ไม้มาเก้าอันไม่เอาไปดีกว่าครับผมไปหาอาหารดีกว่าครับนะเออเราต้องออกหาทะเลใช่ไหมผมอยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ยไอ้บ้า นะครับคือผมไม่ไม่รู้ทิศไม่รู้ทางอ่ะเออ คือแบบคือผมคือแบบมันค่อนข้างจะใหญ่ครับนะ แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยตรงนี้มันทางตันปะวะ ลองไปดูทางนู้นดีกว่าครับเหมือนจะไปทางออกสู่ทะเลนะครับผม แล้วผมสุ่มมาเกิดแถวทะเลทรายเนี่ยไอ้บ้าโอเคไม่เป็นไรนะครับอ่ะ ต้นไม้แหว่งเอ้ยเฮ้ยเจอโอ้โหเจอสิ่งมีชีวิตแรกครับผมใน Minecraft วันนี้ก็คือเดโมชิฟดีนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาไปหาเลยวะ ไปหาพวกอ่าพวกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดครับไปอ่าฆ่าแกะก่อนนะครับเพื่อที่เราจะอยู่รอดในในอะไรวะอยู่รอดใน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 ช่วงกลางคืนนะครับอ่ะ ขอฆ่าแกะก่อนนะครับไอ้อ่าขนไอ้ไม่ใช่ขนแกะที่แพลตฟอร์มแกะมาด้วยนะครับผมแพลตฟอร์มชีตนะครับรู้สึกปุ่มมันจะปรับมั่วไปหมดไปหมดเลยเนี่ย โอ้โหปุ่มโคตรมั่วเออเดี๋ยวค่อยปรับแล้วกันนะครับอ่ะ โอเคตอนนี้ก็เล่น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 กันไปก่อนนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยครับที่ห่างหายกันไปนานนะครับอ่ะเอ้ยเจอโอ้โหทหารเรือแป๊บนึงเราจะสู้ดีไหมเนี่ย เราไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยโอเคขอ craft ก่อนนะครับ craft ครับ craft ผม craft ดาบดีกว่าวะเออ craft ดาบไปสู้กับมันดีกว่าน่าจะดูดีนะเอาไอ้บ้าวางผิดโอเคปึ๊บปึ๊บอ่ะไม้มาปึ๊บไอ้เหี้ยไอ้บ้าเอ้ยทำผิดนะครับปึ๊บอ่าโอเค บัดดี้ทหารเรือกล่อง craft ปล่อยทิ้งไปครับเรา ไอ้บ้าสายปืนเย็ดเด้มสายปืนก็สู้วะเอาวะ เอ้ยเอาวะโอ้โห damage เจ็ดเอาวะอุ้ยโอ้โหกระเด็นเลยวะ จะตายแล้วเออนั่นแหละโอเคฆ่าหมูดีกว่าครับ เอ้ยเรามีขนแกะสองชิ้นแล้วเอ้ยทำไม map มันแหลกๆวะเนี่ยสงสัย map มันอลังการเกินนะครับโอเคแล้วก็มันก็อาจจะโหลด map โหลด map อยู่ด้วยนะครับอ่ะ ผมไปหาแกะดีกว่าวะนะครับน่าจะดูดีเลยแกะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยตรงนั้นไม่หมูโอเคไปฆ่าหมูก่อนดีกว่า เพื่อที่เราจะมีอาหารกินนะครับผมกินไปเลยดีไหมเนี่ยเออมันเสียดายนะครับผมมา ผมค่อยไปขุดหาหินนะครับ โอเคผมเอาเป็นว่าผมจะตามคลองน้ำนี่ไปแล้วกันครับก็คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเกิด ส่วนไหนของ map นะเอ้ยเจอแกะตัวนึงแล้วครับอ่าเราน่าจะได้เตียงกันแล้วนะครับหมูขอฆ่าหน่อยนะนายโอเคแกะพอดีน้ำมันวัวนี่ว่าไปฆ่าวัวด้วยดีกว่านะครับ พอดีวัวน้อยน่ารักเอ้าทำไมเราไม่ได้ขนแกะวะเนี่ย โอเค <laughs> ดีนะที่กลับมาดูนะด้วยความรอบคอบนะหรือเปล่าครับผม อ่ะถ้าผมไปฆ่าวัวดีกว่านะครับเหมือนเราจะวิ่งวิ่งได้อยู่ดีกว่าโอเคนะครับ ครับมาต่อดีกว่านะครับอ่ะไม่ว่าผมจะตามอ่าทางน้ำที่ไปแล้วกันนะครับอ่ะปฏิบูลน้อยน่ารักโอเคผมฆ่าวัวดีกว่าเอเดี๋ยวผมถ้าจบจบการเล่นครั้งนี้ผมจะไปดู map สักหน่อยแล้วกันนะนะครับผมว่าผมอยู่จุดไหนของ map นะครับโอเค ขอฆ่า ไก่น้อยน่ารักประทังชีวิตกันก่อนนะครับ เอ้ยผมขับเรืออ่าแล่นตามแม่น้ำดีดีกว่าโอเคผมไปตัดไม้เอ้ยมีไม้ไว้ดีกว่าพอปะวะเนี่ย อ่ะก่อนไปก็ต้องขอเก็บดุนดุนเสบียงกันก่อนนะครับ กล่องครับระวังไว้ไหนวะเนี่ยไอ้บ้าตรงไหนวะ เออกล่องคราฟหายเย็ดเด้มกล่องคราฟ เอ๊ะตรงนี้มันเหมือนจะเป็นเขตทะเลทรายนะเออนะครับก็คือคนสร้างแมปก็ละเอียดดีนะครับทำอ่าทรายผสมกับพื้นเขตของซาฟารีครับผมแล้วก็ต้นไม้นี่ก็ เท่ไปเลยนะครับเอาแล้วเสียงแมวที่ไหนมันร้องวะเนี่ย <laughs> นะครับผมอ่ะโอเค ปึ๊บปึ๊บคักมันก่อนนะครับอ่าถ้าเป็นเตียงครับแล้วก็ทำอะไรต่อดีวะ เอทำเรือใช่ไหมครับโอเคครับ เรือเรือเรือสองลำแล้วกันครับอ่าเผื่อเป็นเหตุฉุกเฉินนะแบบเรือแตกอะไรเงี้ยนะครับโอเคกองค้าปล่อยไว้นี่แหละนะครับไม่ต้องไปนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เลือดใกล้หมดแล้ววะเอาไงดีวะ ไปขุดหินดีก่อนดีกว่าไหมเนี่ยไม่เอาแล้วกันนะครับเราคงไม่ตายกันง่ายๆหรอกนะครับเว้นแต่ว่าจะโดน โดนอ่าทหารเรือยิงนะครับโอเค ไปเลยมุ่งสู่แกนไลน์นะครับ <laughs> ก็คือแบบนี้ทะเลค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเอาไอ้บ้าตันปะเนี่ย เฮ้ยมันเฮ้ยมันตันนี่หว่า เอ้ยต้องไปทางไหนวะเนี่ย เริ่มงงทิศแล้วครับ เอาไงดีวะครับเหมือนมันจะเป็นแหล่งอ่าวนะครับก็คือแบบมันค่อนข้างจะใหญ่เลยแหละ หรือว่าผมจะไปทางนู้นดีวะเอาผมไปทางนู้นแล้วกันครับ เออนะครับ แบบมันมันจะเป็นแค่แบบทะเลสาบนั่นแหละนะครับโอ้โหคนสร้างแบบนี้ก็หลอกเราสักหัวโกนเลย <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปด้านนู้นแล้วกันนะครับ ตรงไปด้านนู้นนะ ผมจะพยายามเข้าใกล้พิกัดศูนย์นะผมตอนนี้เราอยู่ที่พิกัด พิกัดอะไรเนี่ยพิกัดพันหกนะครับโอเคผมจะพยายามเข้าใกล้พิกัดศูนย์นะเพื่อที่ เพื่อที่จะเจอเพื่อจะเจอทะเลบ้างนะครับโอเค ก็คือแบบนี้ทะเลมันจะใหญ่นะครับก็บอกไปแล้วนี่ว่าลืมนะครับโอเคแล้วผมก็ลง mod mod สร้างเรือเองด้วยครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมนี่เอ๊ะเดี๋ยวเราให้ดูครับนี่ครับพวก mod แฟนพวก mod เครื่องบินเนี่ยครับโอ้โหโคตรน่าเล่นอ่ะ <laughs> เอาเครื่องบินไปเล่นใน mod วันพีชได้บ้าโอเคไปด้านนู้นแล้วกันเอาเรือแตก เอาแตกทีนี้ลงทิศเลยโอเคไปด้านนู้นแล้วกันนะครับ ผมจะพยายามเข้าใกล้พิกัดศูนย์นะครับอ่ะ ผมวิ่งไม่ได้ว่ะขอทำแคมป์มันก่อนนะครับผมจะหาถ่านนะมาเผาพวกเนื้อเรา นั่นเองอ่าทำที่ขุดหินเอ้ยเออนั่นแหละทำ pickaxe กันก่อนนะครับ wooden pickaxe มานี่โอเคครับเอ๊ะผมได้เปิดเสียงเกมไว้ปะได้ปะวะเนี่ยโอเคครับ ไม่รู้เหมือนกันนะผมอ่ะ เดี๋ยวผมขอหาหินกันก่อนนะครับโอเคครับตามตามสูตรนะครับก็คือ lag แน่นอนครับผมใน mod นี้นะครับ จะเป็น mod ที่ค่อนข้าง lag กว่า mod อื่นนะครับอ่ะแล้วก็ตอบคำถามมาก่อนนะครับที่มีคนคอมเมนต์มาให้ทำอ่า Minecraft นารูโตะนะครับขอคิดกันขอคิดก่อนแล้วกันนะครับว่าจะทำหรือเปล่าครับผมสำหรับ Minecraft นารูโตะนะครับแล้วก็ Minecraft บีด สำหรับ Minecraft บีดผมไม่น่าจะทำนะเพราะว่าผมไม่เคยดูบีดนะครับอ่าแต่นารูโตะนี่ขอคิดดูก่อนนะครับแต่ผม อ่าขอคิดขอพิจารณาดูก่อนแล้วกันนะครับอ่า ขออ่ะระหว่างนี้ก็ขุดหินกันไปก่อนแล้วกันโอเคมีถ่านป่าวะเนี่ย ไม่มันไม่มีถ่านเลยเนี่ยเอ้ยหมู นายหมูขอข้าหน่อยดีเราต้องการเนื้อนายเพื่อนโอเคมีถ่านป่าวะเนี่ยแถวนี้เนี่ย เอไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่าครับ ครับอะไรอยู่ครับอะไรนะครับอ่าต้องเผาก่อนนะเผื่อได้ใช้ เอาไงดีวะไม่มีถ่านโอเคผมอ่าเผาโอ้ผมไม่มีไม้ด้วยบ้าโอเคไปตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับ ครับขวานแป๊บ ทำเป็นขวานหินเลยนะครับปึ๊บปึ๊บความเห็นครับไงวะเนี่ยโอเคครับนี่ครับไม่ได้เล่นนานแล้วลืมโอเคเอ้ยเอ้ยหูไอ้บ้าลืมเก็บเนื้อหมูเอาโอเคเข้าตัวอยู่เนื้อหมูก็ไม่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 รวมตัวกันเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้มันต้น jungle นี่หว่ามันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย สมกับเป็นแบบแนวที่ค่อนข้างจะอลังการนะครับผมอ่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม้ <laughs> ตัดไม้แล้วตัดไม้ผมก็ตัดไปก่อนในเราไม่ใช่วะ เออไม่เป็นไรครับ ตัดต่อไปนะครับผม ต้นไม้นี่ก็สูงสูงจะตัดไม่หมดไปเนี่ยปล่อยไปแล้วกันนะครับ แมปก็ใหญ่อยู่นะครับ ตัดตัดไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเราจะหาถ่านนะครับ ถ่านจำเป็นนะครับผม ไม่งั้นเราอาจจะหิวตายกันได้ครับผม มันใกล้มืดยังวะเนี่ย มันมีมืดวะเนี่ย มันมีมืดไหมเนี่ยแบบนี้เนี่ย น่าจะมีมืดอยู่นะครับ โอเค เออพระอาทิตย์น่าจะใกล้ตกดินแล้วนะครับ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วจังหวะนี้นะครับผม ขอตัดไม้กันก่อนนะครับ โอ้โห โหนไต่ต้นไม้เป็นลิงเลย เอ้ยพอแล้วครับ ขี้เกียจแล้วครับ ไม่งั้นเราอาจจะตายได้นะครับผม ตายทีที่ผมไปเกิด เกิดไหนวะเนี่ย เออวะ ตายทีที่ผมเกิดไหนวะ เออใช่ครับ ผมยัง ผมยังไม่รู้เลยนะครับ ผมว่าตายแล้วมันจะเกิดไหนนะครับ เดี๋ยวผมค่อย set set spawn จุดเกิดไว้แล้วกันนะครับ ระหว่าง เอ้า ลืม โอ้โห ต้องใช้ จะเผาไม้นี่หว่า ไม่ใช่จะครับ โอ้คุยเพลินนะครับ ต้องไปเผาไม้นี่หว่า ไอ้บ้าลืมนะครับ โอเค ตัดไม้ได้ครับผม โคตรโง่เลยว่ะ <laughs> นะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วลืมนะครับ โอเค อ่า สำหรับใครที่ต้องการแบบเก่าในซีซั่นแรกที่ผมเล่นไปนะ แต่ผมจะให้ไว้แล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการตัวเกมนี้ผม ผมก็จะให้ไว้ใต้คลิปนะครับ แต่จะให้ part ไหนก็ดูกันอีกทีนะครับ โอเค ตัดไปก่อนนะครับ เมื่อกี้นี้ลืม เอ้ย โอ้โห มันมีมาแบบจมด้วยนะครับ ผมโคตรเท่เลยนะครับ มัน มันเป็นแบบคล้ายๆรากปะ โอ้โห ไอ้คนสร้างแบบนี้มาสร้างกัน สร้างกันนานขนาดไหนวะเนี่ย อ่า ผมนี่เห็นใจแทนคนสร้างแมปนะครับ เอ้ย ทหารเรือ เรามีธุรกิจหนึ่งแล้วครับผม อ่า เมื่อกี้ทำอะไรวะลืม โอเค ทำเผา เผา เผา เผาถ่านนะครับ อ่า เผาไปก่อนนะครับผม รอมันเผาต่อไปนะครับ โอเค ระหว่างนี้ก็ทำอะไรดีวะ ตัดไม้รอแล้วกันนะครับ อ่า หรือว่าจะไปหาเนื้อมาตุนดี อ่ะ เอ้ย เดี๋ยวผมขอมาจุดไว้ดีกว่านะครับ แคมป์หนึ่ง โอเค ไปตบทหารเลยดีปะ ไม่เอาดีกว่าครับ ทำไปแคมป์รอสักครู่นะครับ ใกล้มืดแล้วนี่หว่า โอเค ผมทำแคมป์สักครู่หนึ่งนะครับ ทำมันสักตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ทำมันเลยครับ ทำเลยนะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับผม ทำแคมป์ไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะครับ แต่ผมอาจจะนอน save ตรงนี้แล้วกันนะครับ เอ้ย ถ่านได้มาแล้ว โอเค อ่า แล้วก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวงง โอเค เอาถ่าน เอาถ่านมาเผาพวกนี้แทน เอ้ ผมทำเตาเผาเพิ่ม ดีไหมเนี่ย ไม่ดี โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขุดหินเพิ่มดีกว่านะครับ นอนนอนก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ใครทักมาแป๊บหนึ่ง ปิดไปก่อน <laughs> ใครทักอะไรมานะครับ ขออภัยด้วย ถ้า ถ้าได้ยินเสียงแทรกอะไรนิดหนึ่งนะครับ โอเค ผมมันใกล้มืดแล้วว่ะ นอนยังไม่ได้อีกวันเนี้ย อ่ะ ขุดหินรอครับ ผมกลัวทหารเรือมาโจมตีเรามากเลยครับ ผมมันคงมองไม่เห็นหรอกมั้ง นะครับ โอเค ทหารเรือนี่ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมครับผม มันคง อ่า สายตาไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ขุดหินเพิ่มแล้วกันครับ ระหว่างรอ รอเลยวะ รอรอเตาเผาอ่ะเผาสร้างเตาเผาอีกสักอันแล้วกันครับผมอยาก regen เลือดไวๆอ่ะเออนับงั้นถ้าถ้าผมตายผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปเกิดไหนนะ แต่ผมกลับมาที่นี่ไม่ได้ทำไงครับเป็นกรรมโอเคเผาไปเอ้าเผาผิดไม่เป็นไรครับ อ่ะผมไปอ่าขุดหินดีกว่านะครับ หินจะขอขุดหน่อยนะเพื่อน ก็ต้องก็ต้องแหละวะลืมลืมแล้วจะพูดอะไรครับช่างมันไปปล่อยมันไปอย่างที่เป็นแล้วกันนะครับอ่าปล่อย เชื่อช่างเถอะนะครับขุดหินรอแล้วกันนะครับระหว่างนี้มีถ่านปะวะเนี้ย แบบนี้มีถ่านไหมเนี่ยเออคือผมยังไม่รู้นะว่าแบบนี้มันมันจะมี stronghold หรือเปล่าครับผมแต่ประเด็นเราไม่ใช่ตรงนั้นนะผมประเด็นในอ่าภาคนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ที่จะหา stronghold ครับประเด็นก็คือผมจะหาอ่า พวกแบบผลปีศาจให้ครบนะแล้วก็ไป ไปหาตัวโหดนะครับในเจอที่แบบซีซั่นที่แล้วผมไม่ได้เจอสักตัวเลยครับพวกแบบตัวตัวคนโหดนะครับโอเค เหมือนเนื้อโอ้โหพอเนื้อมันแยกกันเผายากชิบหายโอเคกินเนื้อ หมูน้อยน่ารักกันก่อนนะครับยำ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 อ่ะเต็มพอดีนะครับเอ จะทำอะไรวะเนี่ยเอ้ยปรับโหมดอ๋อเนอะ normal ถูกแล้ว เดี๋ยวผมรอเนื้อเผาเสร็จแล้วผมจะเดินทางต่อนะครับเอามาเอามานี่ พอบอกว่าเนี่ยอ่ะไถ่ใส่ถ่านไปสักอันแล้วกันครับถ่านไม่รวมกันโอเคถ่านรวมกันอยู่ อ่ะระหว่างรอก็ขุดหินกันต่อไปนะผม หินยังไงยังไงก็จำเป็นต้องใช้อ่ะเออนะครับโอเค ขุดหินกันไปก่อนนะครับเอากระจกเอ้ยเอาทรายกลับบ้านดีไหมเนี่ย คือผมจะจะไปสร้างบ้านแถวทะเลครับแล้วแมปก็ย้ายใหญ่นะครับ แบบมันใหญ่มากอ่ะเออไม่รู้จะไปสร้างแถวไหนเอ้ยไม่รู้จะหาทะเลเจอหรือเปล่านะครับเดิน ทางแบบไม่มีจุดหมายครับผมแต่หลังจากที่จบการเล่นหลังนี้หลังจากนี้ผมผมก็จะไป ไปสำรวจแมปเอ้ยไปไปดูอ่าแมปนะผมว่าตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเผาเนื้อต่อปึ๊บปึ๊บโอ้โหเนื้อเนื้อก็เผายากเหลือเกินเนี่ยเออเอามานี่ เตรียมไว้ครับผมแพลตฟอร์มเก็บไว้ไม่รวมกันอีกแล้วนะครับ mod นี้ก็ดีเหลือเกิน อ่ะอันนี้ครบแล้วครับขุดทิ้งเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอเนื้อในนี้เผาเสร็จก็ไปเลยนะครับ เสียดายปะเนี่ยเสียดายอยู่นะครับโอเคเผาอีกสักกันแล้วกันนะครับเอ้ยยังมีเนื้อไก่อีกนี่หว่าอ่ะเผาเนื้อไก่ไป แล้วก็อ่าเก็บของก่อนนะครับบัดดีอ่ะผมตีเตียงทิ้งเลยทิ้งเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่ายังไงผมก็ไม่คิดจะมาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเออแล้วแล้วผมจะ mark จุด waypoint ไว้ทำไมวะเนี่ยปิดไงวะโอเค อ่ะปิดลบทิ้งเลยแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บ เออเนื้อไก่เออเอาไงดีวะไปหาตบทหารเรือดีปะเอ้ยไปหาตบโจรสลัดดีปะไม่เอาไม่สู้เราตูดนะครับ ไปเลยดีปะเนี่ยโอเคผมไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะยังไงผมก็คงไม่ไม่ได้จะหิวหิวอะไรมากมายขนาดนั้นนั่นแหละนะครับ แต่ผมจะตรงไปอ่าทางทิศนี้นะครับ ทางทิศนี้นั่นแหละนะครับผม โอ้โห คล้ายๆกับแบบเดินไปอย่างไร้จุดหมายอ่ะเออแล้วแบบเป็นเขตอ่าซาแบบซาฟารีผสมกับเขตทะเลทรายนะครับ เหมือนเป็นการเดินโอ้โหไม่ดอกทานตะวันด้วยไอ้โครงสร้างแบบนี้ก็ก็ละเอียดอ่อนเหลือเกิน ตรงนี้เป็นภูเขานี่หว่าสูงชัน ภูเขาซะสูงซะสูงเลยนะครับโอเค มีก้อนเมฆอยู่ด้วยนะครับเอ้ยโอ้นึกว่าอะไรที่แท้ก็เป็นเขตนั่นเองนะครับ โอ้โหเท่อะเขตอะไรวะเนี่ย กด เอฟ สาม ดูครับ กด เอฟ สาม แล้วแล้วแล้วอ๋อไปเขตสวาน่านะครับผมสวาน่ามันมีทรายด้วยเหรอวะโคตรโคตรเมฟนะครับเอ้ยตรงนี้รู้สึกจะเป็นเขตเขตเมซ่าปะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยแล้วผมต้องทะเลอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> งงนะครับโอ้เราเอาไปนว่าผมจะเดินทางตรงต่อไปเรื่อยๆเลยละกันนะครับ นะเดินไปต่อไปเรื่อยๆนั้นคงเจอในสักวันหนึ่งเองนั่นแหละ นะครับโอ้โห เดินทางแบบไร้จุดหมายนะครับแค่คล้ายการเดินทางที่ไม่มีอะไรเลย นะครับอ่ะ โอ้ข้างหน้าเนี่ยมันช่างโล่งโจ้งเหลือเกินนะครับ ตรงนี้ผมเผาเนื้อเยอะๆดีกว่าแล้วเนี่ยเออมาบ่นกับตัวเองทีหลังก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับแก้ไม่ได้แล้วนะครับ เออเราเออเดี๋ยวผมมุ่งหน้ากันต่อไปแล้วกันนะครับโอเคครับ อีกไกลไหมเนี่ยไอ้บ้าขอดูเวลาอัดแป๊บ โอเคอัดมาประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะครับผมอ่ะก็ไม่เป็นไรผมอัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดองไว้ดองไว้ <laughs> ดองไว้นะครับดองไว้อัพนะครับผมอ่ะก็ผมก็ไม่ได้อัพมาหลายวันนะ สามสี่ วันแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ค่อยว่างนะครับโหเอ้ย